คำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยคือหมายความว่าไม่ใช่พึ่งคนอื่นไม่ได้ แต่มันต้องพึ่งตัวเองก่อน เมื่อพึ่งตัวเองอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยแล้วมันยังขาดตกบกพร่องข้อใด มันสามารถขอคนอื่นพึ่งพาอาศัยได้ เช่น เราอยากจะ ให้คนคนหนึ่งช่วยเราในเรื่องหน้าที่การงาน เราทำทุกอย่างเต็มที่ความสามารถเรามี แต่เราไม่มีเส้นมีสายในการเข้าไปเราก็เลยขอความช่วยเหลือจากเขา ให้เขาเนี่ยช่วยแนะนำเราหน่อย ไม่ใช่ใช้เส้นใช้สายในทางที่ผิด แค่ช่วยแนะนำเพราะเราเข้าไม่ถึงบุคคลนั้น แต่เรามีความสามารถ เพราะเราทำทุกอย่างเรามีความเก่งฉกาจฉกรรจอยากแสดงฝีมือ ก็เลยให้เขาช่วยแนะนำให้ อย่างนี้เรียกว่ามันต้องพึ่งพาอาศัย เหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า มันต้องมีการพึ่งพาอาศัยกัน แต่ไม่ใช่พึ่งอย่างเดียวแต่ไม่คิดจะขวนขวายทำตัวเอง ดังนั้นวิธีการพึ่งตัวเองเนี่ยคือให้กลับมาเริ่มต้นที่ตัวเองก่อน เมื่อเต็มความสามารถแล้วจึงขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นต่อไปได้ ไม่ใช่ไม่ได้ทำได้ แต่ต้องช่วยตัวเองก่อนพระพุทธเจ้าจึงสอนตนเป็นที่พึ่งแห่งตน พึ่งตนพึ่งธรรม คำว่าพึ่งตนพึ่งธรรมเนี่ยหมายความว่าอะไร เราเอาตัวเองเป็นประทีปเอาตัวเองเป็นสรณะ เอาธรรมเป็นประทีปเอาธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ คือเราเอาธรรมะพระพุทธเจ้ามาเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเอง นี่เรียกว่าพึ่งตนพึ่งธรรม พึ่งแค่นี้เลย พึ่งแบบนี้ได้ เราก็สร้างเหตุปัจจัยไปคำว่าพึ่งเนี่ย เช่น เราไปซื้อของชาวบ้านก็ต้องพึ่งไหมก็ต้องพึ่ง เราไปโรงพยาบาลต้องพึ่งหมอพยาบาลไหมก็ต้องพึ่งมาเท่านั้น แต่ไม่ใช่ว่าเราไปอ้อนวอนร้องขอเขา ไม่ใช่ เราเดินไปตามกระบวนการตามเหตุปัจจัยที่สังคมมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่ใช่ไปนั่งขอเงินเขาวันละห้าบาทสิบบาทวันละร้อยวันละพัน ไม่ใช่ไปไปนู่นไปนี่ไม่ใช่มันคนละเรื่อง แต่คนบางคนงอมืองอเท้าไม่คิดจะขวนขวายทำอะไรวันๆนั่งแต่แบแบมือขอเงินชาวบ้านอย่างเดียว อันเนี้ยมันทำผิด อันนี้ไม่ใช่พึ่งธรรมละ อันนี้มันพึ่งอย่างอื่นแล้ว มันจะเป็นไปเพื่อความทุกข์แก่ตัวเองอย่างยิ่ง